ที่จะคุณเลือกก่อนนะคะ เลือกเลยเบเบตเอ็กอันเอง no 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 no
ผมเอาฟีนิกวิงนะครับ
oh no
360 บิตเลเวล
เอาลาบูบูนะคะตัวนี้
ตาผมนะครับ ผมจะเลือกเจ้าดานเรฟ560 โรรัช
ตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ยตัวโปรดเลย
ตาตาผมมั่งครับ เอาตัวนี้ครับ เลออนเคลส 760 บิตนิโด
ต่อไปเอาต้นไม้นะคะแบบปลูกสวนในบลูบอก ที่ชุดพวกเราได้เลือกมาเลยค่ะหนูเอาวันนี้ค่ะ
ผมเอาอันนี้ครับ สีดำครับ สีดำดำแล้วไม่ไม่ชนะ
สีฟ้านะคะ ฟ้าแล้วก็ต้องฟ้าเลยค่ะ
นี่คือสนามเบเบดของพวกเราไว้แข่ง แข่งกันเลยนะครับ
ตั้งกล้องก่อนนะคะ โอ้ย
มันไก่แรกไปมาอย่าย่ำมาเลย
ถ่ายคลิปอยู่
เอานะ
ไปกันนะคะ เราจะไปถ่ายกันตรงนู้น
เอาดี
ได้แล้วมั้งนะคะ
Ready set
ตัวนี้อะ
ตัวนี้ครับมองไม่เห็นหน่อยสต็อกคอมไม่ใช่สต็อก combo จัด combo มาแล้ว Ready set three two one go
ต้องทำออก ไม่เกี่ยว ฉันทำออก เอามา
เอาใหม่นะครับ ชุดใหม่ ไม่ต้องถามครับของแท้ของปลอมของปลอมล้วนๆครับ ผมค่อยเก็บตังค์ซื้อของแท้มือสอง Ready set three two one
ใครแพ้ เอ้าน้องแพ้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวอืมอ๋อหนูแพ้นะคะ
พี่ไก่ไปไหม
ครั้งที่สองกันนะคะ
อืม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 
เอ้า ครั้งที่สองตัวที่หนูเล่นแล้วหนูจะมาไว้ตรงนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
Ready set ผมเอาสิงโตมาเล่นนะครับ
หนูเอาชาบูมาเล่นนะคะเดี๋ยวนี้สิ
เอ้ย
สี่ชื่อ
สิงโตมามา
เนี่ยสีเขียว
ไปเลยลูก ไปเลยลูกพ่อ.
ทุกค นเชียร์ตัวไหนกัน ลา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 อีกอะไรมอนะแม่
อยู่ในนิ่ง
ไม่สนนี่ก็ได้
และอยู่นิ่งเนาะของพี่ชนะ
ทุกคนพอเราทำคลิปนี้จบเราจะไปทำคลิปเต้นกันนะคะ
ตึก
เอาไหม
ถ่ายคลิปด้วยนี่ มาครับเจอตัวสุดท้ายผม
ตัวสุดท้ายคือตัวนี้ เริ่มเลยนะ
Ready set
ยังไงหนูก็แพ้
ผมเหลืออีกหนึ่งคะแนนนะครับ ผมก็อีชนะแล้ว
หนูต้องรีบไปเอากล้องไวๆเลย Ready set
set three two
เฮ้ย What What
What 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 เอาใหม่ครับ Ready set three two one
เสียวอะค่ะ เสียวเว้ยชนกันทีเดียวตาย โอ้ดูนะ
อูอูอีอาจัดการมาเลยลูกพ่อหงแดง
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้แพ้เลย
เย้
แพ้ไอเหลือง
แพ้ขนมสำหรับคลิปนี้เราต้องลา
ยังไม่จบ
จบแล้ว
ไม่จบ
ครั้งเดียวจบพอ
เดี๋ยวผมไปไปหยิบเบเบ็ดก่อนนะครับ
ตัวเดียว ตัวนี้ค่ะ ตัวสีเหลืองขนมสแน็คแจ็คค่ะรสกุ้งคั่วพริกเกลือ
ของผม ขนมสแน็คแจ็ครสภูเขาภูภู
ภูเขาไฟสไปซี่
รสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy นะครับ หยิบที่ shoot ก่อน Ready set ผมจะ shoot แบบบ้าพลังนะครับ
วัน
Ready set three two one
ชุดอออก อ่ะดับกันกันตอนนี้ฝ่ายพี่เจ้าคุณเป็นคนชนะนะคะ
แถมครับ ชุดแถมหนึ่งรอบครับ
อ่าชุดแถม
ขออีกรอบเอาตัวนี้ก็ได้
มันก็ได้
Ready set three two one shoot จัดการมาเลยลูกพ่อมังกรแดง Extreme Extreme ลิงเขากุลิกุลิกุลิวาชา ลิงกังโกลิงกังโกลิงกังโก
ชนะ
ผม
สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ
ไปก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปิด
ขอบคุณ